แยกบ้านไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่แรก บ้านสองชั้นนกสินจัยสู่ขอสะใภ้อย่างดีสุดท้ายได้แค่หลาน สมกับที่มีคุณปู่คุณย่าเป็นถึงตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการ สำหรับน้องเร หลานชายสุดที่รักเพียงคนเดียวของสองนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนกสินจัยเปล่งพานิชกับนกฉัตรชัยเปล่งพานิชที่ตอนนี้อยู่ในวัยเจ็ดขวบ ซึ่งบ้านนกสินจัยนกฉัตรชัยเปล่งพานิชจะเนียบตามสไตล์ของทั้งคู่กันไหมนะ ตามมาชม บ้านเดี่ยวสองชั้นของทั้งคู่อยู่ในหมู่บ้านนิชดาธานี สำหรับบ้านหลังนี้เรียกได้ว่าเป็นที่แห่งความสุขจริงๆ ยิ่งเวลานี้มีหลานชายตัวน้อยอย่างน้องเรมาเติมเต็มสีสันให้กับบ้าน ยิ่งทำให้บ้านมีความคึกคักตลอดเวลา ไปดูคุณปู่คุณย่านกเวลาอยู่บ้านกับหลานว่าจะน่ารักขนาดไหน ขอบอกเลยว่าอบอุ่นจริงๆ มีห้องดูทีวี ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in เจาะช่องไฟบนเพดานตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้แสงกระจายทั่วห้อง เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยหนังสือ รูปทรงของห้องดูทีวีค่อนข้างเก๋ ไม่ใช่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หากแต่มีมุมหักโค้ง ให้มิติความรู้สึกของการอยู่บ้านด้วยมุมมองที่แตกต่าง ส่วนห้องครัวเป็นห้องครัวแบบเปิด แต่เนื่องจากลักษณะการใช้งานภายในห้องครัวไม่เหมาะกับการปูพื้นด้วยไม้ปาเก้ จึงแยกพื้นที่ของบริเวณโซนครัวด้วยการปูแกรนิโต ซึ่งดูแลรักษาความสะอาดและทนต่อความชื้นได้มากกว่าไม้ปาเก้ ถือเป็นบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวมาก และที่หลายคนทราบกันดีว่าทางด้านดอมพีรดล ลูกชายคนเล็กของฉัตรชัยและสินจัย ที่ได้เข้าแต่งงานกับแฟนสาวชาวต่างชาติ ลินดาเชอร์มิส แต่ก็เป็นข่าวเศร้าเมื่อทางด้านลินดาเชอร์มิส ได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตสามี ด้วยเหตุผลที่ทั้งคู่อาจจะยังเล็กด้วยกัน ส่วนลูกก็ช่วยกันเลี้ยงดู ทางด้านปู่นกย่านก ก็เลยได้รับหลานชายมาเลี้ยงด้วยที่บ้าน ซึ่งงานนี้ทางด้านปู่นกย่านกนั้นหลงหลานแบบสุดๆ ขยันลงรูปหลานชายแข่งกัน เรียกได้ว่ามาเป็นสีสันให้กับครอบครัวเปล่งพานิชได้เป็นอย่างดีเลยจ้า ก่อนหน้านี้อดีตสะใภ้บ้านเปล่งพานิชเปิดใจน้ำตาซึม หลังตัดสินใจเลิกลากับดอมพีรดลเมื่อช่วงต้นปี โดยลินดาเชอร์มิดนางแบบลูกครึ่งไทยอเมริกัน ซึ่งเป็นภรรยาของดอมลูกชายคนเล็กของสองนักแสดงรุ่นใหญ่ นกฉัตรชัยและนกสินจัย มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องเร ก่อนจะเปิดใจถึงการแยกทางสามี เจ้าตัวไม่ได้เป็นสะใภ้เปล่งพานิชแล้ว โดยยอมรับว่าได้เลิกลากับดอมสามี และแยกบ้านกันอยู่มาหลายเดือนแล้ว โดยไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนลูกชาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันเวลาผ่านไปเร็วมากๆ พอเผลอแป๊บเดียว น้องเรก็โตขึ้นอีกปีแล้ว แถมยังใช้แววเดินตามรอยคุณปู่คุณย่าเข้าวงการอีกด้วย